ก็ติดตามกันเยอะบอกว่าตอนนี้เป็นสุนัขที่ดังที่สุดในโลกโซเชียลมีเดียแต่ว่าดังเฉยๆไม่พอนะครับทำความดีด้วยเพราะว่าเนวิลเนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์ไปโปรโมทโปรเจกต์ช่วยสุนัขจรจัดในเปอร์โตริโกด้วยอ้าวหล่อแล้วยังใจบุญนะครับอ้าวไปดูเครื่องเล่นอันนี้ครับของเล่นอันนี้เนี่ยกำเนิดมาแล้วนานพอสมควร 39 ปี ท่านผู้ชมที่มีอายุพอสมควรต้องรู้จักอันนี้รูบิกครับรูบิกอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นในฮังการีนะครับตั้งชื่อตามเออร์เนอร์รูบิกศาสตราจารย์ทางด้านสถาปัตย์คนคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับวางขายครั้งแรกในปี 2020 นะครับในฮังการีตอนนั้นเรียกว่า Hungarian Magic Cube นะครับพอปีต่อมาถึงวางขายไปทั่วโลกแล้วก็เรียกว่ารูบิกคิวบ์นะครับอันนี้ต้องบอกว่าดังมากแล้วก็ต้องสารภาพท่านผู้ชมว่าผมก็เล่นมาหลายปีแล้วไม่เคยสำเร็จสักทีมันก็ค้างอยู่แบบนี้นะครับก็ซื้อมาหลายรอบทิ้งไปหลายรอบแล้วนะครับมาดูครับว่าถ้าคนที่เขาเก่งๆเจ้าของสถิติโลกเนี่ยเขาใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเล่นรูบิกและแก้โจทย์นี้เพราะต้องทำให้ทั้ง6หน้า6สีมันเป็นสีเดียวกันหมดลองดูครับว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาใช้เวลาสักกี่วินาที จับเวลาแล้วนะครับ ดีใจขนาดนี้ดีใจขนาดนี้เพราะ4วินาที 4.9 วินาทีไม่ถึง 5 วินาทีท่านผู้ชมครับสำหรับการแก้โจทย์รูบิกอันนี้นะครับถือว่าเป็นสถิติโลกนะครับอันนี้เอาภาพคนมาให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็นปีที่แล้วล่าสุดก็จะมีคนได้ประมาณ 4.7 วินาทีไปแล้วด้วยแต่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับคนทั่วไปนี่ก็ถ้าไม่ฝึกจริงๆก็จะแก้ไม่ออกนะครับทีนี้ผมจะให้ดูคู่แข่งไฮเทคของเขา คู่แข่งไฮเทคของคนเป็น robot ครับนี่ครับ robot ตัวนี้ชื่อว่า The Sub One Reloaded Robot เป็น robot ที่มี6แขนกลจับอยู่นะครับแล้วตรงกลางนั้นเขาเรียกว่า Cube Speed ก็คือคิวบิกนั่นแหละแต่เป็นคิวบิกที่ถูกสร้างมาให้ลื่นหน่อยให้เคลื่อนไหวง่ายหน่อยซึ่งทางคิวบิกเขารับรองว่าได้มาตรฐานนะครับจอซ้ายมือจอแล็ปท็อปนั้นเป็นจอเวลานะครับตัวเลขข้างหน้าศูนย์นั้นตัวเลขเป็นวินาทีผมจะให้ลองคิวบิกไอ้ Sub One Reloaded Robot ลองแก้โจทย์นี้นะครับอ้าวเริ่มเลยครับ 0.637 วินาทีดู slow motion super slow motion เลยครับเนี่ยครับมันใช้เครื่องปั๊บปั๊บปั๊บใช้มือกลทั้งหมดเคลื่อนไหวใช้เวลาไม่ถึง1วินาทีท่านผู้ชมครับ 0.637 วินาทีโหบริษัทที่ผลิตนี่ Infineon นะครับเป็นบริษัทเทคโนโลยีทางด้านเยอรมันเขาบอกว่า